เอ้า โดนดิทุกคน โอ้โห บอกแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากครับ ถ้าเหยื่อดี มีชัยไปกว่าครึ่ง โดน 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 รอบนี้โดน โดนครับทุกคน อื้อหือ รอมานานแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เราก็พาทุกคนมาตกปลาจาระเม็ดแล้วก็ปลาสวายครับ สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ่อครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ่อสำเริงครับ สภาพหมายครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดตั้งแคมป์ครับผม แต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะครับ ให้ดูเฉยๆครับ บรรยากาศวันนี้ครับผม บรรยากาศดีครับที่บ่อนี้ ผมชอบมาตกปลาเล่นครับผม เนี่ยครับ บรรยากาศดีมาก คือมาพักผ่อนกับครอบครัวได้สบายเลยครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศสักนิดนึง เผื่อใครอยากมาครับ บ่อสำเริงที่อยุธยาครับผม การตกปลาจาระเม็ดครับ เราก็ต้องใช้เป็นสายสลิงนะครับ นะครับ สายสลิง ตัวเบสก็ต้องเบอร์ 14 ถึงเบอร์ 15 ครับผม ก็ถ้าเกิดว่าไม่ใช้สลิงเนี่ย มีสิทธิ์ขาดได้ครับ โอกาสขาดเยอะเลยครับผม สายสลิงช่วยได้เยอะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า จะได้ผลงานหรือเปล่า ก็สิ่งสำคัญเลยครับ การตกปลาจาระเม็ดเนี่ย คือเหยื่อ ถ้าเหยื่อดีเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ที่จะได้ตัวครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะยากจริงเปล่า และที่สำคัญเลยครับ อย่าลืมเปิดเบรกทุกครั้งครับ เพราะว่าคันคุณอาจจะร่วงน้ำได้ครับผม เพราะมันกินแรงมากครับผม เดี๋ยวเราติดตามชมกันเลยครับ กินแล้ว กินแล้ว ยังลากๆอยู่ แต่ตัวเล็ก น่าจะตัวเล็ก เดี๋ยวรอดูจะๆเลยครับทุกคน เฮ้ย เอ้า โดนดิทุกคน โอ้โห บอกแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากครับ ถ้าเหยื่อดี มีชัยไปกว่าครึ่ง ไม่รู้ว่าสวายหรือจาระเม็ดนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เฮ้ย เฮ้ย โห ลืมเลย ที่ตัก ที่ตัก โอ้ อื้อหือ มานี่แล้วมานี่แล้ว โอ้โห โอ้โห นั่นนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวยืดขาที่ตักก่อน โอ้โหเฮ้ย อย่าพึ่งนะตึงไว้ก่อน ดึงไปก่อน โอ้โห ไปไหนแล้วล่ะไปไหนแล้วโอ้โหข้ามไปนู่น โอ้โห รอคันนี้มา รอคันนี้มาเหรอ มาสิครับโอ้โห เอา ที่ตักที่ตัก เฮ้ย โอ้เขายาไปแล้ว เฮ้ย จาระเม็ดเว้ย โอ้แต่ไม่ใหญ่มาก นี่นี่นี่ นี่นี่ทุกคน ตัวนี้ก็ต้องมีโล2 โลอยู่แหละ โอ้ ผมบอกแล้วไม่ใช่เรื่องยากครับผม โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ เหนื่อยเลย เดี๋ยวขออนุญาตปลดเบ็ดแป๊บนึง มือโคตรเยอะเลย โอ้ นี่ครับทุกคนตัวนี้ยังไม่ใหญ่มากครับตัวนี้ประมาณโลกว่าได้ ก็ถือว่าได้ตึงมืออยู่ครับ ก็ ถือว่า ก็เนี่ยลงไปแค่ไม้แรกเองนะคันเนี้ย ก็ได้เรื่องเลยครับผมลากแฟด งัดเลยครับผม โอ้สุดยอด กินกินกินอีกแล้วกินอีกแล้ว เอาดิ อะไรวะ อดไม่ติดวะคันเนี้ย เฮ้ย โอ้ย มาหลอกกินเหยื่อกันซะได้ เอาแยะ เอาแยะ น่าจะเป็นตัวเล็กด้วยแหละ จริงๆไปปล่อยแบบเนี้ย ผมว่าน่าจะเป็นตัวเล็กเลย เพราะว่าถ้าตัวใหญ่เนี่ยคือมันจะลากแฟดยาวเลย ตัวเล็กมันจะกินแบบไปปล่อยอ่ะ สังเกตที่ผมมาตกบ่อยๆนะ วันนี้ถ้าถามว่ามันกินบ่อยไหมกินหลายทีแล้วนะแต่ว่าผมวัดไม่ค่อยติดน่าจะเป็นตัวเล็กอ่ะมันคาบไม่เต็มปากแล้วก็คายเหยื่อก่อน บางที เหยื่อที่ผมใช้บางทีมันก็ไม่ใช่ว่าจะได้แต่พวกจาระเม็ดหรือว่ายี่สกนะบางทีมันก็พวกนวลจันทร์อะไรมันก็มากินกันปรากฏก็กิน เอาแล้ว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  กินครับทุกคน ลากสายออกไปหน่อยนึง น่าจะตัวเล็กตัวเนี้ย ลากหน่อยเดียวเนี่ย เนี่ยมันกินประจำเลย แต่ว่า ผมยังวัดไม่ติดนะ
Uh-oh.
มันกินแบบสั้นแบบเนี้ยกินบ่อยมากลากสั้นๆแบบเนี้ย ผมรอให้มันลากยาวๆมันก็ไม่ลาก โดน โดน โดนรอบนี้โดน โดนครับทุกคน รอมานานแล้ว กินหลายที่แล้ว วัดไม่เคยติด โอ้โห โดนเลยรอบนี้ วันนี้มีไซส์มีไซส์โอ้โหตึงเลยตึงเลยตึงเลย เมื่อกี้โดดขึ้นน้ำเลยครับทุกคน โอ้โห ตัวนี้ตึงครับ ถ้าเล่นจาระเม็ดก็ต้องแบบ เปิดเบรกอ่อนๆหน่อย อย่าแข็งมาก เพราะว่าผมใช้คันไม่ได้ใหญ่มากครับทุกคน ก็คือต้องสู้ สู้มันให้มันเหนื่อย แล้วก็เอามันขึ้นมาให้ได้ครับ ไปไหนละ เดี๋ยวหยิบนี่ก่อน ตักที่ตัก ไปไหน อ๋อ อ๋อ มาทุกคน โอ้ย ย่า นี่ ยังไงทุกคน โอ้ย ย่า ติดติดติดย่า โอ้ย โอ้ยสุดยอด ตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวตะกี้ครับ โอ้ย สุดยอด แรงดีจัดยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ โอ้โห ปล่อยให้มันดิ้นไปก่อน เฮ้ย เล่นซะเหนื่อยเลย เฮ้ย เดี๋ยวเอา ครีมมาปลดเบ็ดกันครับ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย มันดีดใส่ผม โอ้สะบัดใส่ผม โอ้ นี่เบ็ดเต็มปากครับผม ทุกคน เบ็ดเต็มปาก โอ้ถือว่าสุดยอด ต้องเอาครีมปลดนะ เพราะว่าบางทีเบ็ดมันเข้าแน่นมาก และฟันมันก็ต้องระวังด้วย ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวตะกี้ครับผม สุดยอด <laughs> ตัวนี้น่าจะมี2 โลอยู่ครับผม ยอด เอาเรื่องครับผมได้เหนื่อยเลยตัวนี้ ก็สำหรับวันนี้เหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นเหยื่อหมักเหมือนเดิมครับ สุดยอดเลยครับ ไม่มีแห้วครับถ้ามาจะเล่นปลาจาระเม็ดหรือว่าสวายแต่วันนี้ยังสวายยังไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวไปตามดูกันอีกทีครับว่าจะโดนสวายหรือเปล่า เยอะไป เยอะไปก็ดึงออกหน่อยครับ แล้วก็พันไปเลยครับ พันไปที่ตัวเบ็ดแล้วก็จับหมุนหมุนหน่อย จับหมุนหมุนได้หน่อยครับ เพราะว่ามันจะได้ติดสายครับผม ไม่งั้นเหยื่อมันจะหลุดหมดเนี่ยครับ พันไปตามสายครับนี่ครับได้พอได้อย่างนี้เราก็เอาไปโยนเลยครับผมวัดไม่ทันมันลากแต่วัดไม่ทันโอ้โหมันลากสั้นนะดิโอ้โหเสียดายโอ้โหถอยจวนโดนโดนโดนดิโดนไม่ดิโดนไม่ดิโดนครับโดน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 เลยครับสวิงก็สวิงสวิง โอ้ยตึงมือเลย โอ้ เข้าผักเข้าผัก โอ้ยสวายตัวนี้ โอ้สวาย เดี๋ยวอย่าเข้าผักอย่าเข้าผัก ไปไหนล่ะ โอ้ย มา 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 แรงดี โอ้ย แรงดีจัดตัวนี้ เอาวิ่งให้เหนื่อยวิ่งให้เหนื่อยไป วิ่งให้เหนื่อยไป วิ่งให้เหนื่อย วิ่งให้เหนื่อยเหนื่อยยัง เหนื่อยยังเหนื่อยยัง ยังไม่เหนื่อย ยังไม่เหนื่อยเหรอ ยังไม่เหนื่อยแต่ผมเหนื่อยแล้วตอนเนี้ย อึ๊บ ได้ตัวแล้ว สุดยอดครับทุกคน โคตรเหนื่อย โอ้ ขนาดตัวแค่ ไม่ใหญ่มากตัวนี้ก็เกือบ2 โลอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวครีมปลดเบ็ดกันครับ นี่ลากมา ลากมานี่ ปลดเบ็ดไปก่อน โอ้โหเต็มปากครับโอ้โห สุดยอดเลย นี่ครับทุกคน สวายตัวนี้ก็เกือบ2 โลอยู่ ถือว่าเอาเรื่องครับวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม ก็จาระเม็ด2สวาย1ก็สำหรับวันนี้ถือว่าโอ้โห มันเอาเรื่องครับผม ก็เหยื่อหมัก ถ้าจะตกสวายบ่อจาระเม็ดบ่อเนี่ยเหยื่อหมักเนี่ยผมว่า สุดยอดแล้วครับผม ก็ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมเพื่อว่าจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปเจอกันที่ไหนก็ตามดูกันครับ ลากันเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ